โอ้ควาย มาเถอะมาเถอะเหี้ย
ฮัลโหลใครตามกูไปวะใครตามกูอ่ะใครขับรถตามกูมากูไหนวะ
เจนี่โดนกูใส่เรือมาตายพี่ เจยังกากเลย จะมอแกนกากจังวะ เดี๋ยวพี่ผมอยากเข้าแก๊งพี่อะ
โอ้โหคนนี้กูยอมรับใจเลยตามกูมาเฉยเลย
ควายกระไถเนี่ยควายเหี้ยกระไถวะมึงกระไถวะ
นั่นใครพูดไอ้สัตว์
แต่ชิดลงเลยสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยกู มึงอยากรู้ว่ากูตายได้ไงอ่ะ กูกระโดดลงรถแล้วกูตาย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง โหใช่พี่
ไม่ดูก็รู้มือ
พี่ผมยังไม่ตีอ่ะพี่
น้องเหี้ย
โห
ใครวะ
แต่ผมไม่มีดาบเลยนะพี่
ไหน น่ะโหมึงล้อกูเหมือนกูมีเรื่องใครภัยมา
มาครับมาครับ เอาผมลงคลิปช็อตไฮไลท์
อ่าเปิดจริงด้วย
ขอช็อตไฮไลท์นะครับ